พี่พรมงคลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่เพชรศิลา
ก็ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ประมาณสัก60-70แล้วครับ
อ่าฮะ 60-70%
ครับ ก็เหลืออีกสัก 2 อาทิตย์ก็นู้นแหละครับ
ทีนี้ อ่าทีนี้ตอนโควิด
น่าจะ
หยุดไปกี่เดือน
อืมประมาณ2 เดือนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเนี้ย
อ่า ก็เดือนห้าเดือนหกอ่ะ
ครับ
แล้วก็เดือนเจ็ด ชกเดือนน้องชกเดือนเก้า
ครับมา2 เดือน3 เดือนเนาะประมาณนี้แหละ
ชกวันที่เท่าไหร่พี่
ที่30ครับ
แต่ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ไม่ไปไหนครับ มันก็อยู่นี่ตลอดอยู่ค่ายตลอดครับ
อยู่ค่ายตลอดก็อาจจะซ้อมเบาๆ
ครับ
ที่มาเร่งๆเนี่ยมาเร่งได้กี่สัปดาห์แล้ว
ก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ
แสดงว่าไฟล์นี้ก็เต็มอิ่ม1 เดือน
ครับเพราะว่ามันอยู่ค่ายตลอดเด็กมันอยู่ค่ายตลอดมันไม่ไปไหนครับ
อ่า
มันก็วิ่งตลอดซ้อมตลอด แต่ช่วง
รักษาสภาพร่างกายเอาไว้
ครับรักษาไว้เรื่อยๆครับ
พอสถานการณ์ดีขึ้นก็
ก็เริ่ม
เรียกใช้งานง่ายเลยเพราะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับเพราะเด็กมันไม่ได้กลับบ้านครับ เด็กมันอยู่นี่
แข็งขึ้นนะพี่นะ
แข็งขึ้นนะครับแข็งขึ้นแข็งขึ้น
1-2ถ้าทนสถานเมืองเล็กได้ก็ หลังจากนั้นเราจะได้ขยับขยายแบบว่าหายใจโล่งคอมากขึ้น
ครับ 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 ต้นๆก็ต้องระวังนิดนึงครับ
ต้องระวังให้ดีเลย
ครับต้องระวัง
มีอาวุธสวนอาวุธอะไรไหม
อืม ก็ที่เตรียมไว้ก็จะมีศอกครับศอก
แล้วก็เตะ
ใกล้ๆศอกใกล้ๆ เพราะเขาก็มีศอกอยู่แล้วเขามีศอกมีหมัดอยู่แล้ว
อ่า เขาก็เดิน
เขาเดินอยู่แล้วครับ
เอาหัวใจมาข่มเราอยู่ละ
ครับครับเขาเดินเตะเราอยู่แล้วเดินเตะเดินศอกเดินต่อยเราอยู่แล้ว
ถึงตัวอยู่ละ อาจจะเตะได้ทีเดียวแล้วเขาก็ถึงตัว
ครับ
จะประมาณนั้นสุดท้ายเมืองเล็กนะ
ครับ ครับครับ
ยังไงเขาก็เดินต้อนเดินไล่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เขาเดินต้อนเดินไล่ ดีไหมบนเวทีในมุมพี่เดินต้อนดีไหม
ในมุมผมสำหรับผมผมว่าดีนะเขาเดินมาให้เราเราไม่ต้องไป ตามเขาพูดง่ายๆครับแต่เราต้องแก้เอาเองว่าเราต้องต่อยแบบไหน
ไม่ลักษณะการเดินเนี่ยดูว่าเดินน่ากลัวกว่าแพรวพราวไหม
อืม
เดินเดินแบบเดินเข้ามาแบบ
เขาผมว่าที่ทันไหมเขาสุขุมกว่าแพรวๆเขาจะ แน่นกว่าสุขุมกว่ารัดกุมกว่าครับ
การเดินเข้ามาก็จะอันตรายกว่าแพรวพราว
อันตรายกว่าอันตราย
แต่ว่าถ้าสเปคว่าถามว่าถูกสไตล์หรือเปล่าก็ดีเดินเข้ามาหาเรา
ครับก็เราสไตล์นี้อยู่แล้วไงครับเราก็สไตล์เราก็จังหวะสองอยู่แล้วคอยคุมคอยตั้งคอยบังเอาครับผม
ทีนี้ขึ้นอยู่กับหัวจิตหัวใจน้องละ
อ่าด้วยครับด้วยส่วนมากเลยแหละอันเนี้ย ก็อยู่ที่หัวใจของเด็กมันด้วยว่ามันจะขนาดไหน
แล้ว แล้วดูจากการซ้อมเป็นไงบ้างพี่ สีหน้าแววตาอาการพอพูดถึงชื่อ
ผมว่า ผมว่าเด็กมันไม่กลัวนะครับมันก็บอกมาหลายรอบแล้วมันก็อยากชกแล้วแหละก็ขึ้นกันมาสองรอบสามรอบแล้วมั้ง
ไม่กลัวใช่ไหม
คาดกันตลอดเลย
ตอนแรกอาจจะมีคิดๆบ้างเนาะ
ครับแรกๆ
วันศักดิ์ศรีแล้วก็ชื่อเสียงพี่เขาบ้าง
ครับ ครับ
แต่พอโควิดมาเนี่ยไม่สนใจละ
ไม่สนนะครับเพราะ
สนกลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่ได้ต่อย
ครับใช่ๆกลัวรายการเลื่อนอีก
ตอนเนี้ยนี่คือน่ากลัวที่สุด
<chuckles>
โอเคขอบคุณครับพี่พรมงคลสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี